ทิศทางดวงชะตาของชาวธนูนะคะ ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมจะมีดาวไปรวมกันอยู่ในภพลาภผลหลายดวงนะคะ รวมทั้งมีดาวราหูย้ายด้วยนะคะ ในช่วง สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ดังนั้นในภาพรวมนะจะเป็นไปในทิศทางใดไปอัปเดตพร้อมๆกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาของตนเองแล้วเป็นลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้แล้วนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะเป็นจังหวะที่มีดาวขยับหลายดวงนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะก็เริ่มขยับกันแล้วนะคะ อย่างไรก็ดีมีดาวใหญ่ด้วยก็คือดาวราหูนะคะ ย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ดาวราหูของชาวธนูจะเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องครัวเรือนนะ รวมถึงเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องนะคะ รถรายานพาหนะ หรือเรื่องของการถือครองต่างๆนะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสนะคะ ก็คือเรือนที่ดาวราหูไปอยู่นะ ก็เป็นดาวประจำตัวของชาวธนูด้วยนะคะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งก็คือดาวราหูมักจะนำพาเรื่องของความเปลี่ยนแปลง เรื่องการปรับตัวมาพร้อมๆกับดาวดวงนี้ด้วยนะคะสำหรับดาวราหูนะคะ เป็นเจ้าเรือนสหัชชะของชาวธนูนะ ความหมายก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงแวดวงคนรอบตัวนะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนหมู่มากก็ได้สำหรับภพเรือนนี้นะคะ ดาวราหูเมื่อไปอยู่ในภพเรือนสินทรัพย์ของชาวธนูนะ ก็บ่งบอกว่าในส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของสินทรัพย์ที่ มีการเปลี่ยนแปลงเช่นตกแต่งซ่อมแซมต่อเติมบ้านช่องบ้านเรือนนะ หรือแม้แต่กระทั่งการโยกย้ายบ้านช่องต่างๆนะ ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของงานการได้นะคะ อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบนะ แล้วก็ไปโยงถึงเรื่องที่อยู่อาศัยที่พักนะ หรือหมายถึงเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินการทองนะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องพี่น้องเรื่องแวดวงเรื่องมิตรสหายนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ต้องพูดคุยในเรื่องผลประโยชน์นะ หรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานก็ได้นะคะสำหรับดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสตอนนี้ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะอีกทีหนึ่งและมีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ ดังนั้นในความหมายในเรื่องของพันธุก็จะเป็นโชคลาภได้ด้วยนะ ก็คือการได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ การได้มีลุ้นในเรื่องของการได้รถใหม่บ้านใหม่นะคะ หรือว่าเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องในครัวเรือนเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสก็จะเริ่มเดินหน้าในช่วงต้นเดือนมกราคมนะ ดังนั้นชาวธนูนะคะ ยังมีโอกาสดีๆเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสินทรัพย์ที่ถือครองนะ การจะได้ข้าวของใหม่ๆนะคะ ในช่วงมกราคมถึงเมษายนปีหกเจ็ดนะคะ หากเราพูดไปล่วงหน้าอีกสักนิดนึงนะคะ ก็คือรอบการย้ายภพเรือนของดาวพฤหัสในครั้งหน้านะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนของชาวธนูนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ในช่วงเมษายนปีหกเจ็ดนะคะ หมายถึงชาวธนูนะคะ มีภาระรับผิดชอบนะเรื่องบ้านช่องสินทรัพย์นะ อย่างที่บอกอาจจะได้ใหม่ก็ได้ อาจจะมีการปรับปรุงหรือว่า เปลี่ยนแปลงซ่อมแซมบ้านเรือนนะมีปัญหาเรื่องของบ้านช่องที่ต้องรีบแก้ไขจัดแจงนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องปลวกเรื่องความทรุดโทรมการหมดอายุต่างๆของข้าวของนะคะอาจหมายถึงเรื่องการเดินทางไกลก็ได้นะเช่นการอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะไปเรียนต่อไปทำงานนะหรือว่าจุดที่หักเหนะหรือจุดที่จะต้องตัดสินใจหรือถูกบีบให้เกิดเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานนะไปอยู่ห่างไกลครัวเรือนนะแต่ก็จะได้มาซึ่งเรื่องเงินทองและโชคลาภนะคะเป็นภาพรวมคร่าวๆของชาวธนูนะคะในช่วงหลังเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อดาวประจำตัวย้ายภพเรือนนะคะสำหรับในระยะเวลาใกล้นี้นะคะดวงชะตาของชาวธนูในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะดาวไปรวมกันอยู่ในภพเรือนลาภผลหลายดวงนะคะ ดาวที่ยังมีกำลังดีอยู่ก็คือดาวพุธนะคะดาวพุธเข้าสู่ภพเรือนลาภผลในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะดาวพุธเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานของชาวธนูนะคะดังนั้นถือว่าชาวธนูยังคงก่อเกิดเรื่องของโชคลาภในเรื่องการแก้ปัญหานะคะหากมีปัญหาเรื่องการงานมีอุปสรรคนะถือว่ายังมีเรื่องของทางออกนะคะมีตัวช่วยทางการงานเกิดขึ้นนะคะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกค้านะคะเรื่องหุ้นส่วนผู้สนับสนุนนะที่ยังคงช่วยเหลือเกื้อหนุนดีนะคะช่วงนี้การงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการเป็นตัวกลางการประสานงานต่างๆนะก็ยังดีอยู่ต่อเนื่องนะคะเนื่องจากดาวพุธยังคงมีกำลังดีนะคะเหมาะสำหรับเรื่องของการยื่นเรื่องการทำเอกสารการวิ่งเต้นนะยังคงมีขอบเขตที่อยู่ในภพเรือนลาภผลนะคะ ช่วงนี้มีการติดต่อทางไกลนะคะการติดต่อในทางต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนเกิดขึ้นได้นะคะมีเรื่องของความเจริญก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะเช่นเรื่องของโปรเจกต์โครงการที่กำลังอยากจะริเริ่มอยากจะทำนะคะสำหรับดาวลาภผลของชาวธนูนะคะไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะและเริ่มเดินหน้าเป็นปกตินะคะในวันที่ เก้า ตุลาคมนะดังนั้นเรื่องลาภผลของชาวธนูก็จะเริ่มขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะธนูช่วงนี้นะคะมีโชคลาภนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมเรื่องแวดวงนะคะบางคนเข้าไปสู่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะการพบปะเจอคนเยอะการเจอคนหมู่มากก็ได้นะคะรวมทั้งเรื่องของกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะเรื่องของการทำงานในเชิงต่างตอบแทนหรือช่วยเหลือคนอื่นๆนะก็อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ลาภผลบางอย่างของชาวธนูนะคะมีสภาวะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะหรือเรื่องของการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะเกิดอุปสรรคขึ้นบ้างประปรายนะคะเนื่องจากดาวศุกร์ของชาวธนูนะไปเล็งกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะถือว่ามีอุปสรรคแอบแฝงอยู่ในเรื่องลาภผลช่วงนี้นะคะชาวธนูช่วงนี้นะคะมีลาภจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจมีศักดิ์สูงกว่านะแต่เป็นไปในลักษณะมีเงื่อนไขนะคะหรือว่าช่วยเหลือกันในแบบไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นักนะคะหรือมอบหมายการงานหรือลาภผลในแบบที่ค่อนข้างยากนะใช้ความสามารถสูงอย่างไรก็ดีนะคะชาวธนูยังมีช่องทางในเรื่องโชคลาภนะการหาผลกำไรในเชิงเก็บเล็กผสมน้อยนะเรื่องของการมีช่องทางเฉพาะตัวเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะมีโชคจากเรื่องของคนต่างวัยนะเรื่องของการได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งส่วนลดนะหรือเป็นเรื่องของเงินทองที่ได้เพิ่มพูนขึ้นมาเล็กๆน้อยๆช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีมาบ่อยๆมีถี่ขึ้นนะคะมีโชคลาภจากเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบ้างนะเป็นจำนวนไม่เยอะแต่อาจจะมีบ่อยๆได้นะคะ บางทีมีโชคลาภแบบคาดไม่ถึงนะในเรื่องการงานการค้าลูกค้านะคะได้เงินแบบง่ายๆก็มีด้วยนะเนื่องจากดาวพระเกตุช่วงนี้นะคะไปกระตุ้นภพเรือนปัตตนินะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามบ้างนะคะมีโชคจากเรื่องลูกค้าหุ้นส่วนนะหรือว่าชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษานะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้นะคะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะหรือว่าก่อเกิดเรื่องของกัลยาณมิตรในเรื่องของการทำบุญทำทานต่างๆด้วยนะคะสำหรับข้อดีของชาวธนูนะคะก็คือดาวลาภผลกลับมาเดินเป็นปกตินะในขณะเดียวกันนะคะดาวการเงินก็เริ่มขยับมารับกับเรื่องลาภผลของชาวธนูนะคะดาวการเงินเป็นดาวเสาร์นะคะขยับเดินหน้าปลายตุลาคมนี้นะคะเรียกว่ามีความคืบหน้าเคลื่อนไหวทางการเงินดีขึ้นนะคะสภาวะทางการเงินที่ถดถอยนะหรือเรื่องของการไม่คืบหน้าในเรื่องเงินเพิ่มเงินเก็บนะเรื่องของเป้าหมายทางการเงินการค้ายอดขายนะก็จะกลับมามีสภาวะที่เริ่มขยับเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับชาวธนูที่มีครอบครัวนะคะบรรยากาศครัวเรือนนะในช่วงเวลานี้นะคะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะอยู่ในภพเรือนปุตตะนะช่วงนี้ยังคงเดินถอยหลังนะคะเรื่องของสินทรัพย์อย่างที่บอกนะก็จะมีความคืบหน้าโดดเด่นขึ้นนะในช่วงมกราคมปีหกเจ็ดไปนะคะเนื่องจากดาวตัวตนของชาวธนูและดาวพันธุเป็นดาวเดียวกันนะช่วงเวลานี้ยังคงโคจรถอยหลังนะคะเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะถือว่ามีความไปอยู่ในภพลาภผลนะก็มีการ ได้โชคลาภจากบุตรบริวารในเชิงของการพึ่งพาได้นะเบาอกเบาใจช่วงนี้นะแต่ถ้าจะพึ่งพาจริงจังก็อาจจะได้แค่ในระดับหนึ่งนะเนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารนะคะมีกำลังที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เรื่องของคู่ครองนะมีกำลังสูงกำลังแรงอยู่ในภพลาภผลนะคะถือว่าตัวช่วยของชาวธนูช่วงนี้อาจจะมาจากเรื่องหุ้นส่วนนะคะมาจากเรื่องของคู่ครองนะหรือช่วงเวลานี้นะคะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่หยิบจับทำร่วมกันอยู่นะคะ ชาวธนูที่เป็นโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนแวดวงเยอะนะคะดาวราหูเป็นตัวแทนเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายแวดวงของชาวธนูนะคะก็จะขยับย้ายนะสิบเจ็ดตุลาคมนะคะเข้าสู่ภพเรือนสินทรัพย์นะดังนั้นอาจมีเรื่องการชักชวนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานที่เรื่องอาคารบ้านช่องนะหรือวงการอสังหาก็ได้นะหรือว่ามีความสนใจศึกษาเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะอาจเป็นจังหวะที่ค่อยๆริเริ่มนะเนื่องจากดาวราหูนะคะก็อยู่ค่อนข้างยาวนะบางคนก็มีเรื่องของการไปทำธุรกิจธุรกรรมการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องมากขึ้นนะคะอะไรก็ดีดาวราหูนะเป็นดาวที่ตัวแทนก็คือเป็นเรื่องเงาเรื่องแสงเรื่องของความไม่ชัดเจนนะคะการคบหาคนของชาวธนูช่วงที่ราหูย้ายไปนี้นะคะก็อาจจะต้องดูคนให้ดีนะใช้เวลาดูกันนานๆหน่อยนะคะเรื่องของความไม่ชัดเจนเรื่องของผลประโยชน์ที่เป็นสีเทาหรืออะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องกับกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบอันนี้ชาวธนูก็ต้องดูให้รอบคอบนะเพราะว่าดาวราหูก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะชาวธนูช่วงนี้นะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างวัยได้นะในเชิงการคบหาการช่วยเหลือหรือแวดวงที่ไปคลุกคลีนะคะในช่วงนี้นะคะจนถึงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็ถือว่าชาวธนูก็อาจจะมีความผันผวนเรื่องการคบหาความคืบหน้าด้านความรักความสัมพันธ์ปะปนอยู่ด้วยนะคะเรื่องทางสุขภาพนะคะเมื่อดาวประจำตัวนะถือว่ามีการโคจรผิดปกติยาวนานนะชาวธนูก็ดูแลสุขภาพของตนเองในเชิงของ โรคประจำตัวนะคะ โรคเก่าโรคเดิมควบคุมให้ดีนะคะ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการใช้เหตุผลนะก็อาจจะอ่อนๆลงไปบ้างนะ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุผลหลักการนะมันมีการเดินที่ไม่ปกตินะคะ เรื่องกำลังวังชาของชาวธนูนะคะ เดือนนี้มีกำลังไม่ค่อยดีแต่อยู่ในภพลาภผลนะคะ อาจมีบางจุดที่ได้พักผ่อนนะได้ผ่อนคลายจากเรื่องความตึงเครียดต่างๆนะคะ เรื่องของการทำน้อยได้มากนะหรือว่าเรื่องของการออกแรงเพื่อแก้ไขปัญหานะหรือว่าเรื่องการงานเนี่ยมันเหนื่อยน้อยลงนะเป็นสภาวะที่ดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ ให้เป็นข้อมูลนะคะรอบด้านไว้สำหรับชาวธนูสำหรับดวงชะตาในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะ ฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวธนูนะคะ ที่ดาวราหูนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ เรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะคะ สร้างบุญไว้สำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ เป็นสะพานบุญให้ช่วงเวลานี้ก็มีทั้งบริการและโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ